ทำไมจุ๊บกันอีกแล้วคะนั่นน่ะ
เป็นพระเอกนางเอก อันนี้
รู้เหรอพระเอกนางเอกคืออะไรนะ
อัน
<laughs>
นี้คือพระเอก
อ๋อ ค่ะ แล้วไหนนางเอกคะ
อันนี้คือนางเอกนางเอกอันนั้นคือพระเอก
อ๋อ <tsk> <chuckles> ทำไรพระเอกอะนะ <chuckles>
เรา
<giggles>
พระเอกออกจากนางพระเอกนางเอก
โอ้ยทำอะไรนางเอกเนี่ยโอ้ย
<chuckles>
นางเอกนี้ให้หน่อย
ค่ะ
ได้ค่ะคุณชาย
อ๋อ นางเอกโป๊ ๆ อยู่ พระเอกโป๊ ๆ อยู่เหรอ?
ไม่เขาพระเอกใช้ให้นางเอกเปิดน้ำให้หน่อยอันนี้ค่ะ
<laughs>
แม่ถ้าไม่
พระเอกดื่มน้ำแล้วเข้าห้องน้ำด้วยนะ อ่านหนังสือเสร็จเข้าห้องน้ำด้วยนะ พระเอกนะ อืม อัดวิดีโออยู่นั่นน่ะ พระเอกนางเอก <laughs> <chuckles>
ใส่เดี๋ยวมามี่ดูไข่
เสื้อผ้าหอมเลยแล้วนะ ไปปลากนั้นนะ
มันเลย
ฮะ หอมอะไรแล้วนะ
แต่ว่าเออเสื้อผ้าห้องแต่ว่าหัวมันทุกวันนะจากน้ำยาชาบูไหม
โอ้
นั่นตีตายแล้วแต่ไม่เป็นไรนะป๊อกก็ยังรักน้อง
น้องไป